คลังเศรษฐกิจคนเศรษฐศาสตร์ โดยคณะเศรษฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคลังเศรษฐกิจคนเศรษฐศาสตร์ โดยคณะเศรษฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย วันนี้ดิฉันอาจารย์ดอกเตอรทยา ดำรงฤทธิกุล ทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ สำหรับหัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้นะคะ ก็จะคือเรื่องของมุมมองการขยายตัวทางเศรษฐกิจระยะยาวของประเทศไทยนะคะ ก็จะขอแบ่งหัวข้อพูดคุยเป็นในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยประเทศไทยมีการขยายตัวเนื่องมาจากปัจจัยหลักอะไรบ้างนะคะ แล้วก็อะไรคือความท้าทายของการขยายตัวทางเศรษฐกิจในปัจจุบันนะคะ พูดถึงในอดีตก่อนนะคะ ในช่วง สี่สิบถึงห้าสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย ประเทศไทยเราเนี่ยนะคะ สามารถที่จะก้าวพ้นจากการเป็นกลุ่มประเทศรายได้ต่ำกลายเป็นประเทศรายได้ปานกลางระดับบนนะคะ แล้วเราก็มีอัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจอยู่ในระดับที่สูงอย่างต่อเนื่องนะคะ เมื่อเทียบกับประเทศที่พัฒนาแล้ว ปัจจัยหลักนะคะที่นักเศรษฐศาสตร์เชื่อว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการขยายตัวทางเศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ยก็คือนโยบายการเปิดประเทศที่มากขึ้นนะคะ เรายอมที่จะเปิดประเทศที่มากขึ้นทำให้ประเทศไทยเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในห่วงโซ่อุปทานของโลกนะคะ กลายเป็นหนึ่งของผู้ส่งออกสินค้าที่สำคัญนะคะ ซึ่งเชื่อกันว่านี่คือกลไกขับเคลื่อนที่สำคัญนะคะของประเทศไทยในการพัฒนาศักยภาพการผลิตนะคะทำให้แรงงานไทยมีผลิตภาพแรงงานที่เพิ่มขึ้นนะคะ พัฒนาขับเคลื่อนการลงทุนทำให้เกิดการจ้างงานที่มากขึ้น ในที่สุดส่งผลต่อชีวิตความเป็นอยู่ของคนไทยที่ดีขึ้น เศรษฐกิจขยายตัวเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะ นั่นคือปัจจัยหลักตัวหนึ่ง นอกจากนี้นะคะ ก็ยังเชื่อกันว่านะคะ ประเทศไทยที่เติบโตในอดีตเนี่ย เวลาเราพูดเศรษฐกิจเติบโตเนาะ เราก็วัดจากตัว จี ดี พี นะคะ Gross Domestic Product นะคะ ที่เราเติบโตในอดีตเนี่ย อีกเหตุผลหนึ่งก็คือ เพราะการสะสมของปัจจัยการผลิตนะคะ ปัจจัยการผลิตตัวหลักนะคะในที่นี้ก็คือการขยายตัวของกำลังแรงงาน ในประเทศนะคะมีการมีจำนวนแรงงานที่เพิ่มขึ้นนะคะอย่างต่อเนื่องประกอบกับมีการอพยพเข้ามา ของแรงงานชาวต่างด้าว นะคะโดยเฉพาะจากประเทศกัมพูชาประเทศลาวประเทศพม่านะคะแล้วก็เวียดนาม กำลังการผลิตแรงงานที่เพิ่มขึ้นนะคะทำให้เราสามารถผลิตเอาท์พุตได้มากขึ้น นอกจากนี้อีกตัวหนึ่งก็คือการที่คนไทยมีการโยกย้ายนะคะแรงงานจากภาคเกษตรที่มีผลิตภาพแรงงานต่ำ มาสู่ภาคอุตสาหกรรมภาคแรงงานที่มีผลิตภาพแรงงานที่สูงกว่านะคะการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างแรงงานอย่างเนี้ยนะคะในอดีตก็เลยส่งผลให้ผลิตภาพแรงงานโดยรวมนะคะเพิ่มขึ้นอย่างมากนะคะอีกนัยหนึ่งก็คือมีการใช้ทรัพยากรแรงงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะผ่านทางการโยกย้ายของแรงงาน นะคะทั้งหมดนี้ก็เลยช่วยยกระดับมูลค่าเพิ่มของการผลิตสินค้าภายในประเทศผลักดันให้เศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ยขยายตัวอย่างต่อเนื่องมาตลอดในอดีต นั่นก็คือ เหตุผลหลักๆนะคะที่ทำให้เกิดการขยายตัวในอดีต ต่อมานะถ้าเราพูดถึงปัจจุบันเนาะเราอยู่กับปัจจุบัน ถ้าเราจะต้องการให้เศรษฐกิจไทยขยายตัวต่อไปนะคะเหมือนอย่างกับในอดีตเนี่ย เราเผชิญกับความท้าทายอะไรบ้างที่เป็นอยู่ นะคะอย่างแรกความท้าทายแรกนะคะคง เป็นเหตุผลหลักเลยที่ทุกคนก็รู้ก็คือสถานการณ์การแพร่ระบาดของตัวไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยได้ส่งผลเสียผลกระทบต่อเศรษฐกิจทั่วโลกนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศไทยประเทศเราเนี่ยนะคะซึ่งพึ่งพาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเป็นหลักเลย คิดเป็นประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะคะ ตั้งแต่มีนาคม ปีที่แล้วเนี่ยจำนวนนักท่องเที่ยวชาวชาวต่างชาติก็ลดลงไปอย่างมาก นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวิกฤตโควิดระลอกที่สามครั้งนี้นะคะมีความรุนแรงมากกว่าเดิมเยอะนะคะส่งผลให้เกิดการชะงักงันของกิจกรรมทางเศรษฐกิจต่างๆนะคะเมื่อกิจกรรมทางเศรษฐกิจสะดุดไม่สามารถดำเนินต่อไปได้ คนจำนวนมากก็ตกงานถูกไหมคะเมื่อคนจำนวนมากตกงานอัตราการว่างงานพุ่งขึ้นสูง เมื่อคนตกงานคนขาดรายได้ส่งผลเสียต่อระบบเศรษฐกิจการบริโภคภายในประเทศก็เกิดการชะลอตัวลงนะคะทุกอย่างมันก็เชื่อมโยงกันหมด นะคะ อย่างที่โควิดเนี่ยไม่ได้การแพร่ระบาดโควิดเนี่ยไม่ได้เจอเฉพาะในประเทศไทย ทั่วประเทศทั่วโลกนะคะเผชิญกับสถานการณ์นี้เหมือนกัน เมื่อเศรษฐกิจทั่วโลกเนี่ยแย่ลง นะก็เกิดการหดตัว ของการค้าระหว่างประเทศนะคะการส่งออกการนำเข้าลดลงอย่างมากนะคะในที่สุดทุกอย่างประกอบกันนะคะส่งผลให้เศรษฐกิจโดยรวมของประเทศไทย เข้าสู่ภาวะถดถอยรุนแรง ถ้าใครติดตามการประชุมของ คณะกรรมการนโยบายการเงินครั้งล่าสุดนะคะของธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ย เราก็จะเห็นได้ว่า ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยนะคะเขาก็มีการปรับตัวเลข การคาดการณ์การขยายตัวของเศรษฐกิจไทยซึ่งเคยปรับลงมาแล้วล่ะแต่ครั้งนี้ปรับลงอีกนะคะในปีนี้คาดว่าจะเหลือเพียง หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะแล้วก็มีการปรับ ในปีหน้าลดลงอีกเหลือเพียงประมาณ สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ นั่นคือความท้าทายแรกนะคะแล้วก็ เป็นความท้าทายที่สำคัญมากที่สุดนะที่ challenge มากที่สุดในปัจจุบัน นะคะ ความท้าทายที่สอง นะคะจากที่กล่าวมาว่าเอ๊ะในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเศรษฐกิจไทยเนี่ย เติบโต มาจากเหตุผลหนึ่งก็คือการสะสมปัจจัยการผลิตปัจจัยแรงงานที่เพิ่มขึ้นนะคะแรงงานที่เพิ่มขึ้นทำให้เราสามารถผลิตเอาคุณได้มากขึ้น แต่ เราจะเติบโตไปด้วยเหตุผลนี้ได้หรือไม่ ไม่ได้ต่อไปนะคะการสะสมปัจจัยการผลิตได้มาถึงจุดอิ่มตัวแล้ว ในทางตรงกันข้ามเนี่ยทุกคนอาจจะเคยได้ยินเอ๊ะ Aging Society Aging Society เอ๊ะคืออะไรนะคะ ส่งผลกระทบอย่างไรนะคะ นะถ้าเราไม่รู้ก็คือตอนนี้ประเทศไทยเรากำลังก้าวเข้าสู่ Aging Society หรือที่บอกที่เราเรียกว่าสังคม ผู้สูงอายุนะคะแบบสมบูรณ์ในปีนี้นะคะ ฉะนั้น สังคมผู้สูงอายุคืออะไรเวลาเรานับเป็น Aging Society ก็คือการที่จะมีผู้สูงอายุผู้สูงอายุมากกว่าหกสิบปี นะคะในสัดส่วน มากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมด นะคะก็คือมีผู้สูงอายุเป็นจำนวนมากมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมดนะคะและจริงๆแล้วมีการคาดการณ์ว่าในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปดเนี่ย ในประเทศไทยเนี่ยอาจจะมีสัดส่วนผู้สูงอายุ ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมด ฉะนั้น Aging Society กระทบยังไง นะคะ สำคัญที่สุดก็คือจะทำให้จำนวนแรงงานของเราเนี่ย น้อยลงนะคะสัดส่วนของแรงงานเริ่มลดลงสัดส่วนแรงงานเริ่มลดลง นะคะ ดังนั้นจะมา ขยายตัวจากการสะสมแรงงานจากการมีแรงงานที่เพิ่มขึ้นต่อไปไม่ได้ละนะคะก็ต้องคิดว่าเอ๊ะจะทำยังไงถ้าเกิดจำนวนแรงงานในประเทศลดลงสังคมเข้าสู่ประเทศเข้าสู่ภาวะสังคมผู้สูงอายุนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะปัญหาที่สำคัญอีกของตลาดแรงงานก็คือการขาดแคลนแรงงานที่มีทักษะนะคะโดยเฉพาะ ทักษะทางด้านดิจิทัล Data ที่หลังจากวิกฤตโควิด สิบเก้า เนี่ยมีความต้องการเพิ่มขึ้นอย่างมาก นะคะ เราขาดนะคะเราขาดแรงงานที่มีทักษะความชำนาญทางด้านนี้ นะคะฉะนั้นส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะแรงงานไทยเนี่ยมีระดับการศึกษาที่ ไม่สูงพอนะคะทั้งหมดนี้ ทำให้ ผลิตภาพแรงงานของไทยเนี่ยเติบโตได้ไม่เท่าทันกับระดับการพัฒนาทางเศรษฐกิจ นะคะแล้วเราจะเดินต่อไปยังไงเศรษฐกิจจะขยายตัวยังไงนะคะ นั่นคือความท้าทายข้อที่สองนะคะ ความท้าทายข้อที่สามนะคะ ถึงแม้ว่าประเทศไทยในอดีตเนี่ยนะคะเราได้พยายามมีการเปิดประเทศมากขึ้นจนกระทั่งเราได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของห่วงโซ่อุปทานโลกแล้วก็ตามนะคะแล้วก็เป็นผู้ส่งออกที่สำคัญ แต่ปัจจุบันอย่างที่เราทราบว่าการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ย ส่งผลให้การค้าระหว่างประเทศหยุดชะงักนะคะแล้วเมื่อการค้าระหว่างประเทศเนี่ยหยุดชะงักเป็นเวลานาน หลายประเทศก็เริ่มจะตระหนักถึงความเสี่ยงนอกจากการที่เราต้องพึ่งพาตลาดภายนอกประเทศที่มากขึ้น นะเมื่อเขาโอ้มันมีความเสี่ยงถ้าเราต้องพึ่งพาภายนอกประเทศแต่ละประเทศก็จะกลับมาให้ความสำคัญกับเศรษฐกิจภายในประเทศ นะคะ พยายามที่จะ มีแนวโน้มในอนาคตนะคะว่าจะพึ่งพาห่วงโซ่อุปทาน ในประเทศตนเองเพิ่มมากขึ้นหรือภายในภูมิภาคตัวเอง นะคะฉะนั้นก็จะมีพฤติกรรมมีห่วงโซ่อุปทานที่สั้นลง แล้วเราจะทำยังไง นะคะ อีกความท้าทายหนึ่งนะคะก็คือเรื่องความเหลื่อมล้ำของรายได้นะคะจริงๆแล้วประเทศไทยก็มีปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำของรายได้มานานแล้วนะคะแต่จากการที่มี วิกฤต การระบาดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยยิ่งส่งผลให้ความเหลื่อมล้ำของรายได้มีแนวโน้มที่จะเพิ่มมากขึ้น คิดง่ายๆเนาะ ในช่วงตอนนี้ที่มีวิกฤตอยู่ นะคะคนจำนวนมากที่ตกงาน ส่วนใหญ่เป็นใครนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนงานที่มีทักษะระดับต่ำซึ่งจะมีค่าแรงต่ำฉะนั้นจากที่เขาเนี่ยมีรายได้ต่ำละกลายเป็นอาจจะไม่มีรายได้เลย นะคะเนื่องจากคนกลุ่มนี้เขาอาจจะไม่สามารถที่จะ ปรับตัว ได้ทันปรับรูปแบบการทำงาน work from home อาจจะมีทักษะ skill ทางด้านคอมพิวเตอร์ไม่เพียงพอนะคะ อีกทั้งมีการเข้ามาแทนที่ของพวกเทคโนโลยีต่างๆเนาะระบบอัตโนมัติต่างๆทำให้คนงานที่มีทักษะนะคะระดับต่ำอาจจะตกงานไป นะคะฉะนั้นคนที่มีรายได้ต่ำก็ยิ่งกลายเป็นอาจจะไม่มีรายได้เลยนะคะ จนกว่าเดิมอีกนะคะแต่ในทางกลับกัน คนที่มีฐานะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่มี ทักษะค่อนข้างสูงนะคะพวกคนงานที่มีทักษะระดับสูงมันก็จะมีแนวโน้มว่า ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ที่มีรายได้ที่ค่อนข้างสูง นะคะหรือรายได้สูงฐานะดี ฉะนั้นเขาก็จะมีความยืดหยุ่นมีความสามารถในการปรับตัวได้ดีกว่า นะคะกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้เกิดความได้เปรียบในตลาดแรงงานนะรายได้พวกนี้ก็จะสูงขึ้นนะคะฉะนั้นความเหลื่อมล้ำของรายได้ระหว่างคนจนกับคนรวยยิ่งเพิ่มสูงขึ้นกว่าเดิมนะคะจากการมีการแพร่ระบาดของโรคระบาดในโควิด สิบเก้า นะคะ ประเทศไทยยังเผชิญกับความท้าทายอีกมากมายนะคะแต่นี้เป็นความท้าทายหลักๆนะคะที่เรากำลังเผชิญอยู่ในปัจจุบัน นะในมุมมองของ การขยายตัวของเศรษฐกิจนะคะฉะนั้นทางออกนะคะที่เป็นไปได้ในเชิงนโยบายมีอะไรบ้าง นะ พูดถึงในระยะสั้นก่อนนะคะฉะนั้นในระยะสั้น ถ้าเราต้องการให้เศรษฐกิจมีการฟื้นตัวนะคะในระยะสั้นเนี่ยสิ่งสำคัญมากที่สุดในขณะนี้ที่ควรจะต้องทำก็คือจะต้องพิจารณาอย่างรอบคอบเกี่ยวกับนโยบายเกี่ยวข้องกับวัคซีน นะคะนโยบายเกี่ยวข้องกับวัคซีน จะจัดสรรหาวัคซีนให้เพียงพอได้อย่างไร จะสามารถกระจายวัคซีนได้อย่างไรให้มีประสิทธิภาพทั่วถึงในเวลาอันรวดเร็วนะคะซึ่งสิ่งเนี้ยนโยบายทางด้านวัคซีนเนี่ยจะเป็นสิ่งสำคัญเลยในการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ ซึ่งจะสามารถหยุดการแพร่ระบาดหนัก ได้ในที่สุด นะคะ นอกจากนี้ นอกจากนโยบายเกี่ยวกับวัคซีนแล้วนะคะ ควรจะต้องมีความยืดหยุ่นมากขึ้นและมีการร่วมมือระหว่างการ ระหว่างนโยบายการคลัง นโยบายการเงิน และก็ระบบสถาบันการเงิน นะคะ จะต้องมีความสามารถในการปรับตัวต่อเหตุการณ์ที่ไม่แน่นอน นะคะโดยในส่วนของภาครัฐเนี่ย รัฐบาลก็ควรที่จะต้องออกแบบมาตรการการโอนเงินให้ตรงกลุ่มเป้าหมาย นะคะกลุ่มคนที่เดือดร้อนและทันท่วงทีนะคะ และเมื่อสถานการณ์เศรษฐกิจเริ่มดีขึ้นหรือสถานการณ์โควิดเริ่มฟื้นตัวนะคะรัฐบาลก็จะต้องกลับมาพิจารณาถึง แผนพัฒนาด้านรายรับรัฐบาลระยะกลาง จะทำยังไงดีเพื่อรักษาระดับการเติบโตของรายได้ภาครัฐ และเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้จ่าย รวมถึงต้องกลับมาทบทวนออกแบบว่าการบริหารหนี้สาธารณะของรัฐควรจะทำยังไงได้อย่างมีประสิทธิภาพ นะคะ เมื่อพูดถึงในระยะยาว นะคะ มองถึงระยะยาว สิ่งที่สำคัญนะคะ ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ถ้าเราต้องการให้เศรษฐกิจเติบโตอย่างยั่งยืนเนี่ย ก็คือการเพิ่มผลิตภาพของแรงงาน นะคะ การเพิ่มผลิตภาพของแรงงานเนี่ย คือตัวหลักเลย ตัวสำคัญต่อการขยายตัวของเศรษฐกิจอย่างยั่งยืน นะคะ ควรมีการยกระดับทักษะของแรงงาน ที่มีอยู่ในปัจจุบัน และแรงงานที่กำลังจะเข้าสู่ตลาดแรงงานในอนาคต เนี่ยควรเป็นภารกิจสำคัญเลย ที่ผู้นำทั้งทางภาครัฐ และเอกชนต้องให้ความสำคัญ นะคะ ในส่วนของภาครัฐเนี่ย รัฐบาลสามารถที่จะยกระดับทักษะ อาจจะผ่านทางการเพิ่มค่าใช้จ่ายด้านการศึกษานะคะ ลงทุนทางด้านการศึกษามากขึ้น พยายามพัฒนาระบบการศึกษาหรือคิดค้นหลักสูตรนะคะ ร่วมกับมหาวิทยาลัยที่จะสามารถผลิต แรงงานให้มีทักษะที่ตรงกับความต้องการของตลาดแรงงาน นะคะ สำรวจอุตสาหกรรม สำรวจเอ๊ะตอนนี้ทักษะอะไรเป็นที่ต้องการ พยายามผลักดันการศึกษาไปทางนั้น เพื่อผลิตแรงงานที่ตรงกับความต้องการของตลาด เพิ่มโอกาสในการศึกษา สำหรับคนที่ยากจนนะคะ แล้วก็จะเป็นอีกทางหนึ่งเพื่อช่วยลดปัญหาความเหลื่อมล้ำของรายได้ด้วย นะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ รัฐบาลอาจใช้มาตรการต่างๆ เช่นมาตรการทางด้านภาษี เพื่อสร้างแรงจูงใจนะ ผลักดันให้เกิดแรงจูงใจ ให้เกิดการ up skill และการ re skill ให้กับแรงงานปัจจุบันนะคะ ให้พนักงาน ได้เพิ่มองค์ความรู้ และเพิ่มพูนทักษะใหม่ๆ ที่จำเป็นต่อการทำงานในระดับองค์กร นะคะ การเพิ่มเงินสนับสนุนนะ อาร์ แอนด์ ดี การวิจัยและการพัฒนา ก็เป็นสิ่งสำคัญ เพื่อผลักดันให้มีนวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะ หรือเพิ่มรัฐบาลจะเพิ่มค่าใช้จ่าย การลงทุนโดยเฉพาะโครงสร้างพื้นฐาน หรือพวกเทคโนโลยีดิจิทัล นะคะ เพื่อทำให้เกิดเทคโนโลยีที่ดีขึ้นนะคะ การมีเทคโนโลยีที่ดีขึ้นเนี่ย ก็จะสามารถทำให้เราสามารถทดแทนวัยแรงงานที่จะลดลง อย่างเรื่อยๆได้นะคะ ปัญหา Aging Society ก็จะช่วยแก้ได้นะได้ในระดับหนึ่งนะคะ ฉะนั้นนโยบายในระยะยาวนี้ทั้งหมดทั้งขวปวนที่พูดมาเนี่ยนะคะ ก็จะนำมาซึ่งการเพิ่มผลิตภาพแรงงานนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการผลักดันให้เศรษฐกิจไทยเติบโตได้อย่างยั่งยืนแท้จริงนะคะ ฉะนั้น ทั้งหมดนะคะก็ โดยคร่าวๆนะคะ ก็จะเป็น โดยสรุปนะคะขอสรุปก็คือว่ามุมมองการขยายตัวทางเศรษฐกิจระยะยาวเนี่ยประเทศไทยเรากำลังเผชิญกับความท้าทายหลายๆด้าน นะคะซึ่งในระยะสั้นเนี่ยเราก็ควรที่จะเน้นที่พยายามให้เศรษฐกิจฟื้นตัวให้เร็วที่สุดนะคะยังไงจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของตัวไวรัสโควิด สิบเก้า ส่วนในระยะยาวเนี่ยควรมุ่งเน้นด้านนโยบายที่เกี่ยวข้องกับการเพิ่มผลิตภาพแรงงานนะคะซึ่งจริงๆแล้วสามารถทำได้ มากกว่าที่กล่าวมามีนโยบายมากมายที่สามารถผลักดันให้เกิดการเพิ่มผลิตภาพของแรงงานนะคะก็นี่ก็เป็นตัวอย่างหลักๆที่รัฐบาลสามารถทำได้นะคะเพื่อผลักดันให้เกิดการเติบโตของเศรษฐกิจไทยได้อย่างยั่งยืนแท้จริงในระยะยาวนะคะ ฉะนั้นวันนี้ก็ขอจบรายการเพียงแค่นี้นะคะขอบคุณมากนะคะที่รับฟัง สวัสดีค่ะ